นักแฮกเกอร์ในตำนานนะคะจะบอกว่าจอห์นโดผู้นี้เก่งกาจในเรื่องการแฮกรหัสมากๆเลยนะทุกคนนี่จะเห็นว่ารอบๆตัวเขาเนี่ยมีแต่ตัวเลขตัวเลขตัวเลขแล้วก็ตัวเลขนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็จะมาบอกกับทุกๆคนนะคะว่าได้มี user หนึ่งนะคะในเกม Roblox เนี่ยที่พี่นิวเซ็นเซอร์ไว้นะคะเขาพยายามที่จะแบบว่าแฮกนะคะแฮกรหัสพี่นิวนะคะแต่พอดีว่าพี่นิวเนี่ยได้ตั้งค่า login 2ชั้นไว้นะประมาณว่าถ้าเกิดใครมาใส่รหัสเรามั่วๆเนี่ยทางเกม Roblox เขาจะส่งอีเมลมาให้กับพี่นิวนั่นเองนะคะพี่นิวก็เลยรู้ว่า user นี้พยายามที่จะแฮ็ก ID พี่นิวนั่นเองนะทุกคน แล้วคราวนี้นะคะพี่นิวก็เลยเอาชื่อนะคะของบุคคลคนนั้นที่พยายามจะแฮ็ก ID พี่นิวนะคะไป search ในเกม Roblox ก็ปรากฏว่าเจอนะคะเนี่ยเจอด้วยนะทุกคนนี่แต่ขอเซ็นเซอร์ชื่อไว้แล้วกันนะคะให้ดูแค่หน้าก็พอคือบุคคลคนนี้นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดบุคคลคนนี้ดูอยู่นะคะก็โปรดหยุดการกระทำด้วยนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะแฮ็กยังไงก็ตามพี่นิวก็จะรู้ตลอดเลยนะเพราะว่าได้มีอีเมลจากทาง Roblox ส่งมาหาทางพี่นิวนะคะ Stop please hack me ที่พูดภาษาอังกฤษก็เพราะว่าเผื่อเป็นชาวต่างชาตินะคะไหนๆเราก็พูดถึงการแฮ็กแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่น map เกี่ยวกับการแฮ็กดีกว่านะทุกคนซึ่ง map นี้มันชื่อว่าเกมนี้จะแฮ็กคุณนะคะก็หมายความว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเข้าไปเล่นใน map นี้เนี่ยเราก็จะถูกแฮ็กรหัสซึ่งไปดูกันนะคะว่าจริงหรือเปล่าอันนี้พี่นิวยอมเสี่ยงตายเลยนะคะแต่คิดว่าไม่จริงนะลองไปเล่นกันนี่เลยตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะซึ่ง map นี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นในนี้เนี่ยเราก็อาจจะถูกแฮ็กรหัสได้อันนี้คืออะไรเนี่ยปืมอุ้ย The Ghost Behind มีผีอยู่ด้านหลังไหนล่ะอ๋อ <laughs> jump scare เวอร์ทุกคนมาดูตรงใต้บันไดกันนะคะตรงใต้บันไดก็จะมีเทียนอยู่อันนึงนะคะหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้อ๋อรู้สึกว่ามันมีไม้เบสบอลให้เราด้วยนะเอาไว้ตีผีเหรอเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่านะทุกคนชั้นบนมีอะไรอุ้ยชั้นบนก็มีคนนะคะนอนจมกองเลือดอยู่เหยียบได้ไหมเหยียบได้นะเหมือนเป็น NPC นะนอนอยู่อุ้ยเดี๋ยวนี่นายใส่หน้ากาก SCP-049 เหรอใช่ไหมใช่ไหมทุกคน049หรือเปล่าที่เป็นหน้ากากอีกานายอย่ามาใส่หน้ากากแบบนี้ในแมปแบบนี้นะมันหล่อนมากเลยเดี๋ยวลงมาตรงนี้กันดีกว่ามันจะมีอีกห้องนึงรู้สึกว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นตึกร้างนะทุกคนอะไรอะเหมือนกับว่ามันมีลูกศรชี้ให้เราแบบว่าขึ้นไปเหรออ๋อนี่ไงไต่บันไดขึ้นไปนะคะดีๆซิโอเคเรียบร้อยนี่ค่ะแล้วเหมือนกับว่าตรงนี้ก็มีลูกศรชี้ให้เราแบบว่าไปทางนู้นอีกนะคะอ่ะเราก็ไปกันนะคะ แล้วไงอะมีอะไร ฮะมีอะไรอ่ะเหมือนกับว่าตรงนี้มันมีเป็นแผ่นกลมๆนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นเครื่องหมายคำถามนะทุกคนนะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยตอนนี้เราเดินลงมาแล้วนะแล้วเราก็มาเจอห้องนี้อุ้ยอย่างหลอนนะทุกคนไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคนไม่มีอะไร jump scare นะคะแต่ว่ารูปหน้ามันก็น่ากลัวอยู่เนี่ยแล้วเหมือนกับว่าเป็นอะไรเนี่ยลองเดินเข้าไปนะประตูแดงๆนี่คือยังไงไป อึ๊บโอ้โห jump scare อีกแล้วนะคะโอ้โหนี่เป็นหน้านี้นะทุกคนโอ้โหหน้ามีมเลยอะเดี๋ยวนะตอนนี้เหมือนกับว่าเราออกมาอยู่นอกบ้านแล้วนะนี่ค่ะมันเหมือนอารมณ์เป็นบ้านร้างจริงด้วยทุกคนดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันก็มีลูกศรนะคะชี้ให้เราเดินไปตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะมีเครื่องบินตกด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปดูบ้านหลังนี้กันอันเนี้ยเป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีให้เราไต่บันไดขึ้นไปบนหลังคาด้วยมาก็ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไร jump scare เข้าไปในบ้านได้ไหมเข้าได้ด้วยนะคะพอเราเข้ามาในบ้านแล้วเหมือนกับว่ามันมี สมุดโน้ตเขียนอยู่นะคะซึ่งอ่านไม่ออกหรอกเพราะว่ามันเป็นเหมือนเส้นๆยึกยือนะแล้วก็มีเตาผิงไฟตรงนี้แล้วตรงนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในนี้ดิมันมีลูกศรชี้ไปตามทางด้วยนะคะจะมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินกันไปดูนะทุกคนตืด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 ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวนะไปตามลูกศรก่อนแล้วเหมือนกับว่ามาเจอลูกอะไรเนี่ยมาเจอแผ่นกลมๆอีกแล้วนะคะแล้วก็มีเป็นเครื่องหมายคำถาม ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดินไปได้ไหม พอเดินมานะคะปรากฏว่าเรามาเจอกับ อะไรเนี่ยเรามาเจอกับคนคนหนึ่งนะคะที่เหมือนถูกทำร้ายเลยอะแล้วเหมือนกับว่าเขาตุยแล้วนะคะตรงนี้คืออะไรอะเดี๋ยวนะมันบอกว่าแตะฉันมันบอกว่าให้เราแตะสิอะไรแบบนี้เหรอลองแตะดูนะ โอ้โห อะไรอะถามจริงว่าเมื่อกี้หน้าอะไรทุกคนโอ้ยแต่ละอย่างในแบบนี้คืออุ๊ยอะไรอะเราก็มาโผล่ห้องนี้นะคะอุ้ยยังหล่อนนะทุกคนแต่ว่าห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรนะคะเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอะไรเลยสรุปเลยละกันนะคะว่าแบบนี้เราสามารถเข้ามาเล่นได้นะมันไม่ได้แฮกรหัสเราหรอกเพียงแต่ว่าพอเราเข้ามาเล่นเนี่ยมันก็ดู jump scare แล้วก็น่ากลัวเท่านั้นนะทุกคนต่อมาเรามาเล่นแบบนี้กันดีกว่านะคะแบบนี้ชื่อว่า Adopt Me What Hack นะคะหรือว่า Map Adopt Me ถูกแฮกนั่นเองเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จัก map Adopt Me นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะนี่คือ map Adopt Me นะซึ่งเป็น map เลี้ยงสัตว์แล้วก็เป็น map ที่เลี้ยงเด็กได้ด้วยจะบอกว่า map นี้เป็น map ที่นิยมมากเลยนะถ้าเกิดมันถูกแฮกเนี่ยจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นใน map นี้กันดูนะตอนนี้พี่นิวเข้ามาใน map แล้วเดี๋ยวนะทำไมเรามีความรู้สึกว่าเราเดิน อะไรอะ อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรนะเฟรดดี้ป่ะศุกร์13คืนสยองมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทำไมพื้นมันเอียงขนาดนี้ล่ะจะสังเกตว่า map เนี่ยพื้นมันเอียงนะคะแล้วคือมีฆาตกรอยู่ใน map นี้นะทุกคนหนุ่นกำลังวิ่งมาแล้วถือขวานด้วยแล้วเราจะกระโดดขึ้นยังไงเดี๋ยวฆาตกรมันจะมาแล้วมันมาไวด้วยแล้วทำไมเราเดินช้าขนาดนี้เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฆาตกรขึ้นมาไม่ได้ไม่น่าเชื่อทุกคนว่า map Adopt Me นะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ไปเลยเหรอเดี๋ยวนะฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรมันขึ้นมาไม่ได้ทุกคนนี่มันติดอยู่ตรงนี้นายกระโดดไม่เป็นสิท่าเบลอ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 ดูสิคะฆาตกรติดนะคะติดบ่อ <laughs> ขึ้นมาไม่ได้เราไปก่อนแล้วกันนะนี่จะสังเกตว่าพี่นิวนะเดินเอียงๆนะคะหรือว่าแมปมันเอียงก็ไม่รู้อะเหมือนด้านหลังเรานั้นจะมีสปองบ๊อบกล้ามโตนะคะโอ้โหเดี๋ยวในแมปนี้ไม่ได้มีแค่ฆาตกรเฟรดดี้นะยังมีสปองบ๊อบกล้ามโตนู่นๆเดินอยู่ตรงนู้นนะคะแต่ประเด็นคือทำไมแมปนี้มันต้องเอียงด้วยอะเฮ้ยมันขึ้นมาจากบ่อได้ทุกคนมันขึ้นมาจากบ่อได้โอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยแล้วพี่นิวก็เดินโอ้โหดู <laughs> ตุยเลย ด้วยความที่แมปมันเอียงนะคะพอเราถูกกำจัดเนี่ยพี่นิวก็ถลายลงไปเลยเอายังไงเนี่ยเฮ้ยโอเคมาเกิดใหม่นะคะเฮ้ยทุกคนนั่นไงสปองบ๊อบมีกล้ามนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะว่าแต่สปองบ๊อบมีกล้ามเนี่ยจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่านายจะทำอะไรเราหรือเปล่าสปองบ๊อบมีกล้ามโอ้ยโอ้ยนายไม่ทำแต่ว่าเฟดดี้ทำแน่นอนเฟดดี้นายมาตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นจากตรงนี้ก่อนโอ้โหเหมือนตัวเองแบบว่าเดินกลางอากาศได้เลยอะเฟดดี้มาแล้วเฟดดี้มาแล้วเนี่ยจริงก็วิ่งให้ทันดิเฟดดี้ นายไล่เราไม่ทันหรอกเพราะว่าตอนนี้เราวิ่งได้ไวขึ้นมาเลยเฟดดี้โอ้ย เฟดดี้วิ่งไล่แบบน่ากลัวมากอะต่อมาเราลองมาเล่นแบบนี้กันดีกว่าชื่อว่า Hacker Only นะคะแปลว่าแฮกเกอร์ตลอดไป เหมือนกับว่าในแบบนี้มันจะให้เราเนี่ยกลายร่างเป็นแฮกเกอร์ในตำนานเกม Roblox นะอ่ะไปเล่นกันเลยค่ะตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วทุกคนนี่เลยมันจะให้เราแบบว่านี่มาแบบว่าแปลงร่างนะคะเป็นแฮกเกอร์ในเกม Roblox นะทุกคนซึ่งพี่นิวก็รู้จักแค่บางคนน่ะที่รู้จักก็มีจอห์นโดนะอ่ะเดี๋ยวลองแปลงร่างเป็นจอห์นโดดูดีกว่านะนี่นักแฮกเกอร์ในตำนานนะคะจะบอกว่าจอห์นโดผู้นี้เก่งกาจในเรื่องการแฮกรหัสมากๆเลยนะทุกคนนี่จะเห็นว่ารอบๆตัวเขาเนี่ยมีแต่ตัวเลขตัวเลขตัวเลขแล้วก็ตัวเลขนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวเหมือนเขาจะมาลุมเราเอาตุยเลยจอห์นโดตุยไปแล้วเอ้าตัวพี่นิวหายไปแล้วนะทุกคนเอ้านี่เราจะแปลงร่างเป็นใครดีล่ะเนี่ยเพราะว่าเรารู้จักแค่จอห์นโดนะคะ ลองแปลงร่างเป็นเบคอนไฟเตอร์นะอ๋อ โอ้โหอย่างแท้เลยทุกคนนี่มาสู้กันเลยชุบเดฟชุบเดฟชุบเดฟเอาเลยจ้ะชุบเดฟ
Pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top.
อ้าวตุยไปแล้วทุกคนเขาตุยไปแล้วนะอ้าวเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนเป็นใครดีเป็นใครก็ไม่รู้แหละเพราะว่าไม่รู้จักเลยนอกจากจอห์นโดเป็นคนนี้แล้วกันนะใครอะว้าวถือปืนด้วยถือปืนไปแบกปุกเอ้ยถือปืนไปแบกปกตุกจัง <laughs> อ้าวไปฮึบยังไงอุ๊ยอุ๊ยพอยิงปืนออกมาเป็นตัวเลขเลยนะคะนี่ยิงปืนออกมาเป็นตัวเลขเป็นรหัสเลยอะโอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือนักแฮกเกอร์ในตำนานที่ถือปืนทุกคนดูเห็นไหมพอยิงปืนออกไปอะกลายเป็นตัวเลขเลยนะคะเจ๋งอ่ะพอปืนยิงออกไปกลายเป็นตัวเลขเลยนะคะ ว้าว นี่นายเป็นใครเนี่ยทำไมนายเจ๋งขนาดนี้ เขามีนามว่าเฟรมกันนะคะนี่ไงพี่นิวกดเลือกคนนี้เป็นชื่อว่าเฟรมกันนะโอ้แล้วคนนี้ก็เดี๋ยวนะ ตุยเลยเฟรมกันตุยไปแล้วเอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาบอกกับทุกคนนะคะว่าได้มีคนที่พยายามจะแฮกรหัส ID พี่นิวนะคะรหัสของตัวละครตัวนี้แหละที่พี่นิวใช้ประจำนะ แต่ก็ขอไม่เปิดเผยชื่อละกันนะคะว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่ว่าถ้าเกิดคนคนนั้นผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะได้โปรด stop นะคะ stop hack me นะคะหรือว่าหยุดแฮกพี่นิวได้แล้วนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกสักตัวละครหนึ่งแล้วกันนะไอ้สีน้ำเงินนี่คืออะไรโอ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลย โอ้โหโดนไม้เบสบอลเต็มๆเลย
Heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud, you can have it douse.